เป็นเรื่องครับงานนี้ แรนดอมครับอย่าเป็นยูรินะ เอาคิวบาร์ครับ ผมได้คิวบาร์นะครับคิวบาร์นะฮะเพื่อนผมสีม่วงเป็น ใครเนี่ยสีม่วง ซิมูเลโตอิรักนะครับ มีอะไรอีกอะเอามีอเมริกาครับ มาดูกันมาดูกันโควิดสิบเก้าเรา ย้าย location แล้วเว้ย อือฮึ จัดไปครับพี่น้อง บังเกอร์ต้องมานะ เสียจังหวะไปแล้วครับหนึ่งช็อต อืม อือฮึ กลับมาเรา เข้าไป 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 จัดมาดิครับพี่น้อง จัดมาดิครับ ขึ้นมาอะไรครับไอ้เจ้าเดอะด็อกขึ้นมาอะไร ขึ้นมาอะไร แถวนี้มันพื้นที่ต้องห้ามครับ เปิดแมปไปเรา ไปครับมาเรา วิ่งไปครับพวก อือฮึ ต้องเตรียมจุดพูไว้นะครับ ใครมันเอาซิลมา มาเหอะมาเหอะ อ่าฮะไฟฟ้าอย่าเพิ่งหมดครับ เกิดอะไรขึ้น เพื่อนเราโดนหรือเปล่าฮะ ไปเหมือนกันเรา ปฏิบัติการปล้นบ้านครับ ปฏิบัติการปล้นบ้านครับ แผนเรานี่ต้องปล้นบ้านนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย เรื่องอื่นเอาไว้ก่อนครับ เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน ขอปล้นบ้านกันครับ เข้าไปดิ นั่นแหละครับผม นั่นแหละครับ กลับไปที่บ้าน ไฟฟ้าต้องลง ให้ไวครับ ไฟฟ้าต้องลงครับ โอ้โห ไม่ทันเว้ยเฮ้ย
Our ally is under attack. Construction complete. Building.
ไฟฟ้าเราลงมาไม่ทันนะฮะ
New rally point established.
มาอีกรอบนึง รอบนี้ต้องมาอีกรอบครับ ต้องมาอีกรอบ ไม่งั้นไม่ได้ครับ อะไรนี่นะ อะไรนี่นะ ยุกยิกยุกยิกมา มันคืออะไรครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย คุณโนสเฟียมาแล้วเหรอ เร็วจัดจัด ดูบ้านเขาหน่อยครับ
Select target. Unit ready.
โดดลงด้านหลังหน่อยครับผมดัดลงด้านไหนหน่อย ด้านหลังหน่อย ด้านหลังหน่อย หย่อนไปหน่อยครับ
Construction complete. Unit ready.
จัดไปครับพี่น้อง
Structure sold.
ไปปล้นบ้านเขาต่อ ไป มาครับ แผนเราคือต้องการปล้นบ้านครับ ยิงมันเนี่ยยิงมัน ถังเรามาแล้วครับ เอาดิขาย อย่ากัด อย่ากัดมา อือหือไม่ได้เลยครับ ชาร์จไม่ได้เลย
Unit ready. Reinforcements ready. Construction complete.
ดักไปหน่อยครับแถวนี้
Unit ready.
บ้านเมืองเราครับโอ้เราผมยังไม่มีไฟฟ้าเอาไว้ใช้ฉอยใช้สอยเลยนะฮะ
Building. Unit ready.
ปั๊มรถถังเยอะๆครับเรา
Construction complete.
ปั๊มรถถังเยอะๆบังเกอร์ต้องมีไว้ฮะจานดาวเทียมเรา
New construction options.
จานดาวเทียมเราต้องมาครับ Battle Lab ต้องเกิดครับงานนี้
Warning,
เข้าไปพวก
Structure garrison.
ไปขยำมันหน่อยดิ มันมีอะไรมาบ้างเนี่ย ต้องไปช่วยทางฝั่งนี้นะฮะ อันนี้คือพวกเราเนาะ ต้องไปช่วยเพื่อนหน่อยนะครับ กองทัพเราทำไมเดินช้าจังอะ
Activated.
อือหือแหลกนิดๆนะฮะ
Our ally is under
แหลกนิดๆ
Construction complete. Unit ready.
มาแล้วครับ
Ally is under attack. Our base is under attack.
เฮ้ย โดนวาร์ปครับ โดนวาร์ปมา
Options.
โดนวาร์ปมาครับ
Our ally is under
สีเขียวเหรอครับ สีเขียวเหรอ
Unit ready.
สีเขียวเหรอครับ
Construction complete. Reinforcements ready.
เอามันหน่อยครับ เอามันหน่อย
Lost. Unit
เอามันหน่อย เราต้องจัดนะครับ
Our ally
ทางนู้นก็เข้าทางนี้เราก็ต้องเข้าครับ ช่วยกันครับ
Spy plane ready. Our ally is under attack. Unit ready.
อือหือเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เราทะลุหลังเลย ทะลุเข้ามาเลยครับ ทะลุเข้ามาข้างในเลย
Unit lost. Our ally is under attack.
ทะลุเข้ามาด้านในเลยครับ
Ready.
เอาดิฮะ เอาดิครับ
Our ally is under attack. Unit lost. Unit ready. Select target.
สนใจที่ไหนแล้วเรา เออ ลงไปอีก
Select target.
กลับไปที่บ้านครับ
Our ally is under attack.
อื้อหือ
Repairing.
ยับเหมือนกันครับเรา
Ready. Building.
ไปอีกชุดครับ ชาร์จเข้าไปอีกชุด
Force shield ready.
เน้นจำนวนครับเน้นจำนวน
Building.
Iron Curtain ดีกว่า
On hold. Unit ready.
นี่จัดไปครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ
Warning, chronosphere activated.
ก่อนมันจะถึงครับเราต้องเอามันให้ยับก่อน
Construction complete.
ลุยเข้าไป
Unit ready. Unit lost.
ลุยเลยครับชาร์จเข้าไปเลย ชาร์จเข้าไปเลยครับ
Lost.
เป้าหมายเรายัดบ้านมัน นั่นแหละ แค่นั้นแหละครับผม
Ready. Construction complete. Structure sold.
Iron Curtain ครับ
Unit
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
Reinforcements ready. Building. Spy plane ready.
อืม มาดิครับก็มาดิครับ iron เรา iron เรา
Unit ready. Construction complete.
จัดไป
Structure
จัดไปครับ บ่นกันแล้วครับบอกว่ามีทีม noob ครับว่างั้น ผมไม่รู้นะ
Unit ready. Construction complete.
ผมไม่รู้นะ noob ไม่ noob ผมไม่รู้นะ
Structure garrison.
อืมรถถังเราพร้อมครับ
Ready. Player defeated.
ไปเลยหนึ่ง
Beacon defected.
ทีมไปเลยหนึ่งครับ
Our ally is under attack.
สีเหลืองมันมีวาร์ปเลยครับ
Unit ready.
ผลลมมันด้านหลัง ให้รอนเราถึงไหนเลย
Construction complete. Building. Unit ready. Insufficient funds.
ถังหมด อือหืออือหือ วิ่งเข้าไปจัดไอ้พวกนี้แหละนะครับ
Unit ready. Select target.
ยันดูด้านหลังมาหน่อยดิมีอะไรน่าสนใจบ้าง
Iron curtain ready.
เอามามาต้องการเปิดแล้วครับ
Unit ready. Our ally is under attack. Warning, iron curtain activated.
เอาดิ สนใจอะไรครับวิ่งเข้าไปจัดเลย วิ่งเข้าไปนู่น
Unit lost.
วิ่งเข้ามาครับ รวดเร็วรวดเร็ว
Unit promoted.
เรียบร้อยครับ
Unit lost. Our ally is under attack.
เอาดีครับเอาดีครับ การเงินเราอย่าให้มีปัญหา
Building. Unit ready.
กองกำลังหนึ่งครับ มองไม่เห็นเราแล้วครับ
Warning.
จัดมาดิ
Nuclear activated. Our ally is under attack.
เฮ้า วาร์ปผมมาทำอะไรตรงนี้
Lost.
โอ้โห
Unit promoted.
อ้าวมาดีครับก็มาดีครับคอนสคริปต์ผมอะ โหดอยู่นะ
Lost. Reinforcements ready. Warning, nuclear missile launched. Select target.
นิวเคลียร์ก็มาครับ ลงไหน เอาโดนไปดิ ก็โดนไปดิครับ เฮ้ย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  อ้าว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 
Repairing.
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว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 
Unit ready.
อะไรลูกพี่อะไร มาดิ
Iron curtain.
จัดมัน
Unit promoted.
เอามาดิเอา มาดิ
Our ally is under attack. Our ally is under attack.
อือหือ เยโด เยโด มันเอาอะไรมาตรงนี้
Training.
บอลลี่เราช่วยได้ไหมเนี่ย อือหือ
Unit ready. Our ally is under attack.
อือหือ
Reinforcements ready. Select target. Construction complete. Unit ready.
แหลกสุดๆ
Select target. Our ally is
แหลกสุดๆครับ
Select target. Warning, iron curtain activated.
ไปยิงมัน
Warning.
เร็ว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 
Unit lost.
เอามาดิเอามาดิ เออเอาดิ เอาดิ
Unit ready. Construction complete. Structure sold. Unit ready.
อ่าฮะ บอริสเราอยู่ไหนเอ่ย
Unit lost. Building. Unit lost.
ปึ๊บปั๊บ อะไรมายิงอะไรผมยิงอะไรผม
Unit lost.
เอามาดิดวลกันไปเลย
Ready. Beacon detected.
เกิดอะไรขึ้น
Unit ready. Reinforcements ready.
เอาจานมันตรงนี้มีอะไรเนี่ย
Select target.
กองกำลังหนึ่งครับตรงนี้ กองกำลังหนึ่ง
Unit lost. Unit promoted. Iron curtain ready.
เอาเพื่อน ใส่ให้เอาเดี๋ยวเพื่อน ผมใส่ให้ครับ อืมใส่เข้าไป ยิงบ้านมันสิครับเพื่อน โอ้โหเพื่อนเรา โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนเราทำอะไรกันเนี่ยโอ้โหเพื่อนเรา ยิงโคนมันยิงบ้านมันยิงบ้านมันครับ นิวเคลียร์มาพวกนิวเคลียร์มา นิวเคลียร์มาโดนไปดอกหนึ่ง กับมันตะลังสี ไหวไหมล่ะลูกพี่ ไหวไหมล่ะ เนี่ยครับทหารราบของผมอะ มันมาล็อกกองแก๊งที่ไหนล่ะ เอายิงผมเหรอยิงมาลุมครับ ยิงครับเรียบร้อยไปดี สนใจอะไรยิงไปดี เหลืออะไรเนี่ยเหลืออะไรเนี่ย มาแล้วครับทหารแล้ว อือหือหนักเอาการอยู่ครับ โอ้โหหนักเอาการอยู่ เดินมา เดินมา อืม
Warning, nuclear missile launched.
มาอีกดอกครับนิวเคลียร์
Unit promoted.
นิวเคลียร์ลงจังหวะนี้ ดุม
Nuclear missile ready.
ยังอยู่ยังอยู่
Select target.
นิวเคลียร์ลงบ้านเพื่อนดีกว่าเรา
Warning, nuclear missile.
เอาลงบ้านเพื่อนเลย
You are destroyed.
<laughs> โอ้โห ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นนิวเคลียร์ลงบ้านเพื่อนเลยเมื่อกี้ว่าจะเอาลงบ้านเพื่อนสวยๆสักดอกหนึ่งนะฮะ จบไปครับเกมนี้นะครับก็เล่นแบบ ชิวๆไปนะเรา นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเล่นแบบสบายๆ นะครับก็จบไปครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ กดติดตามช่อง MyDUMMy ของผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ